ซุปหน่อไม้ เมนูเด็ดของงานอาหารอีสานอาหารบ้านๆ
สำหรับเพพิธีกรรมทางด้านศาสนาแล้วเนี่ย
หน่อไม้ ใส่พริกผงลงไป น้ำปลาร้านัวนัว
แขกผู้มีเกียรติ
ยั่วยั่วข้าวคั่ว
ทุกผู้ทุกคน
ขั่วคั่ว
จะเฝ้าเดินทางกลับเออ
ข้าวคั่วบัดนี้
รับประทาน
เอา
อาหาร
หอม นี่แหละหัวใจของงาน
รวมกัน กับเจ้าภาพจะเกินจะเดินทางกลับ ถ้าเป็นไปได้มืออื่น
นี่แหละคือทั้งดมพร้อม
ก็ เดินทางมา ร่วมส่งสการ แต่มาส่ง
ซุปหน่อไม้อาหารบ้านๆหอม
อีพอหลินหลายเกตเป็นครั้งสุดท้าย
อันนี้บัวหลวงก็จะเป็นผู้ซิม
แบบไหนล่ะมือมันเอาไปซิบแล้ว
แซ่บบ่ เมนูเด็ด พูดอ่ะทางนั้นแผนกซิมทางนี้แผนกเฮ็ด แซ่บบ่ เลิศมาก อ่าวันนี้ก็บัวหลวงก็สิเป็นแผนกซิม คำใหญ่โพด พี่นางพอดีเลยบ่ต้องใส่หยังอีก
ไงไงบันพอดีตู้ไม่อยู่น้อย
โคกแรกบ่เท่าใดโคกสองห่างแซ่บกว่าเก่า โคกสองแซ่บกว่าเก่านัว เลิศ อืม
พวกนี้เลิศเลิศเลิศ
เลิศอืม ขั้นตอน หน่อไม้เพิ่นต้มไว้ก่อน ต้มหน่อไม้แล้วก็
ปูใส่ยานั่งก่อน
ตัก โอ้ใส่น้ำยานางก่อน
บ่ได้ต้ม
รุ่น วิธีทำขั้นตอน หน่อไม้ใส่ปุ๊บปะเนี่ย พริกผงใส่ลงไปพุ่นจังแซ่บซิมพุ่น
ผู้หลานมาบ่ได้ได้แน่นั่นนั่นอูอ่ะ
น่ะซุปมันน่ะ อืม ตักไว้แล้วบ่ ใส่พริกผงลงไปผงนัวข้าวคั่ว
เออ ผู้เฮ็ดสิศูนย์นะ
บ่บ่สูนดอกพี่นางเราใจดี ไม่ต้องนำเสนอตัวผู้หัวใจของนั้นพูด ขาดบ่ได้เด้งานไทย ไทยพี่น้องนี่ขาดแม่แม่ยายดวนกับพี่นางบันบ่ได้เด้พูดล่ะ รสเด็ดแซ่บมากซุปหน่อไม้อาหารอีสาน เบิ่งแตาเบิ่งแตาโคกกับสากก็เหลือ ทั่วขัวแม่นบ่พี่นาง หอม เดี๋ยวสิซิมเดี๋ยวสิซิม ผงชูรส ฮอดขั้นตอนชิมไป
โอ้คอเซนเตอร์กับทีมสุโข
คอเซนเตอร์พะนะ
ยังก่อน
ครีเอเตอร์
คอเซนเตอร์
พี่น้อง
คอเซนเตอร์รถ
คอเซนเตอร์ครีเอเตอร์ค่ะ
บ้านเขาซื้อรถดีไหมอยู่วะเนี่ย
อร่อยเลิศมากแม่ครัวทั้งเนี่ย แม่ครัวผู้แม่บ้าน ผู้แม่บ้านผู้เฮ็ดกับข้าวคุณ อันนี้สิเฮ็ดหยังก่อน ทั้งนี้สิแกงเนื้อ
หัวเนื้อเส้นฝักค่ะ
ขัวเนื้อใส่ฝักนี่แหละผู้แม่บ้านบ้านบัวหลวงบ้านหนองไผ่ เฮ็ดอาหารในงาน เลี้ยงเด็กน้อยสุดยอดบ่ต้องห่วงฝีมือเลิศมาก
แซ่บทุกอย่าง
แซ่บทุกอย่างจักแซ่บบ่แซ่บกินบ่ยั้งจากแนว
บ่เหลือจะแมวค่ะ
บ่เหลือจากแนวค่ะเลิศมาก <laughs> งานนี้เรามาทำด้วยใจบ่มีค่าจ้างเด้อพี่น้องมาทำด้วยใจพี่น้องกัน โอเคเนาะค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะดู ร่วมด้วยช่วยกันดีค่ะ เอา ทางนั้นเพิ่นเปิดเพลงขึ้นม่วนให้แล้วพี่น้อง